คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่คนรักกันหน่อยดีกว่านะ
เออ
สมัยเนี้ยคนคลั่งรักไม่ใช่มีแค่วัยรุ่นใสๆนะ
จ้า
ค่ะ
นี่คู่นี้เห็นเลยแล้วเพลงขึ้นมาเลยนะงุ้ยมันจะเกินปุยมุ้ยอ่ะ
เฮ้
พี่เคลลี่ธนพัฒน์
ยน่ารัก
มันยังไงหรอ
กับแฟนสาวคุณพลอยคุณผู้ชมค่ะคือเห็นหวานๆใน IG เนี่ยเราเห็นบ่อยแล้วแต่เมาส์เลยนะใน IG เนี่ยแค่ 10% นะ
เออ
ชีวิตจริงความหวานทะลุร้อยค่ะหมอเรียกครบแล้วนะ
จ้าทำไมอ่ะเบาหวาน
หวานเกิน นะคะพี่เคลลี่บอกว่าตัวเองเนี่ยด้วยความว่าอะไรเป็นพี่ชายคนโตไงก็เลยถนัดในเรื่องของการดูแลคนอื่น
อ่า
และยอมรับเลยนะว่าตอนแรกที่คบกับคุณพลอยเนี่ยคือไม่ค่อยชินกับการ take care เพราะว่าอะไรคุณพลอยเขาก็ขยันเอาอกเอาใจพี่เคลลี่เหมือน
โอ้ โฮ
อ๋อ
กันคือต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ให้ไง
ออนนางใช่ไหมเนี่ย
นะฮะแต่ตอนหลังก็เริ่มชินและเข้าใจว่าคุณพลอยเขาก็อยากดูแลบ้าง
ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะเธออยากดูแลฉันใช่ไหมฉันก็อยากดูแลเธองั้นเรามาสาดความหวานใส่กันไปเลยแบบไม่ยั้งค่ะคุณผู้ชม
โอ้ตายขนลุก
เราเนี่ยลองให้พี่เคลลี่นะยกตัวอย่างความหวานให้นักข่าวเราดูหน่อย
ค่ะ
พร้อมกับอัปเดตด้วยว่าไอ้ข่าวดงข่าวดีแต่งงานเนี่ยพร้อมเมื่อไหร่ยังไงเล่ามาเลยพี่
ก่อนนอนเอาว่าก่อนนอนต้องวิดีโอคอลให้เห็นหน้าต้องบอกว่ารักทุกครั้งก่อนนอนนะครับห้ามพลาดนะครับอันนี้ห้ามพลาดห้ามพลาดเด็ดขาดไหมโอ้โหตายจักเลยถ้าถามผมว่าผมจะแต่งอีกครั้งไหมถ้าแต่งกับพลอยผมแต่ง ในตอนนี้ก็ขอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาขอ พร้อมในหลายๆอย่างก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันปีหน้า
ไงคุณก่อนนอนอ่ะต้องวิดีโอคอลก่อนนะเตงวางก่อนดีเตงแหละวางก่อน
ค่ะ เออ
สักพักหลับคาโทรศัพท์ทั้งคู่เลย
ถึงว่า
ฟิลนั้น
ทำไม
ดึกๆจะโทรสั่งงาน
อ่า
ไม่รับเลย
มาถึงเชอรี่ใช่ไหม
ก็มัวคุยอยู่เตงวางก่อนเขาไม่วางสักทีเลยไม่ได้รับสายเจ้นี่ไง
เออ เออเอาเหรอเอออาคุณผู้